เอาคำใหญ่ๆนะ เดี๋ยว อะไรนะ ขออีกคำหนึ่งเลย
พอ พอ
สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการ V ครับนะฮะตอนนี้นะทุกคนวีอยู่ที่สตูลนะฮะวีมาบ้านแฟนนะฮะแล้ววียังไม่ได้ทำ อี พี แบบยังไม่ได้ทำคลิปเลยนี่เป็น อี พี แรกนะที่วีทำคลิปนะวันนี้วีจะแกล้งแฟนนะฮะโดยที่วีจะซื้อเค้กใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยจะเป็นเซเว่นทุ่งหว้านะทุกคนวีจะซื้อเค้กเค้กนะคือวีจะกินแบบให้มันเลอะแบบบริเวณนี้ให้มันเลอะไปเลยอ่ะแล้ววีจะดูว่าแฟนวีอ่ะจะช่วยวียังไงนะฮะวีจะดูปฏิกิริยาของแฟนว่าจะจะจะเช็ดบริเวณปากวียังไงนะฮะเออวีคิดว่าแบบเอออยากจะทำคอนเทนต์อ่ะวีมาหลายวันมากบ้านบ้านแฟนนะฮะทุกคนที่เอ่อสตูลนะอยู่ที่ละงูนะทุกคนแล้ววีจะบอกว่าการที่แบบว่าวีได้อยู่แบบอยู่ด้วยกันแบบนี้วีรู้สึกว่ามีความสุขมากจะอธิบายไม่ถูกนะฮะแบบมันมีความสุขความสุขจริงๆอ่ะเพราะว่าวีวีวีเป็นคนหนึ่งนะแบบว่าวีไม่เคยมีแฟนเลยแล้วพอมีปุ๊บวีรู้สึกมีความสุขอะไรก็เอ่ออะไรแบบ ที่วีรู้สึกว่า ยังไงแบบพอวีได้อยู่กับแฟนเนี่ยวีรู้สึกมีความสุขมากนะทุกคน แล้ววีแบบดีใจที่ได้มาเจอกันนั้นแล้วเราไปดูว่าวีจะแกล้งในลักษณะแบบไหนวีจะซื้อเค้กช็อกโกแลตในเซเว่นนะทุกคนเออแล้วทุกคนจะได้รอลุ้นไปพร้อมกันไปพร้อมกันกับกับวีนะครับทุกคนแล้ววีจะบอกว่าตอนนี้คือแบบบริเวณนี้นะทุกคนเนี่ยให้คนได้ดูนะฮะ คือ ตกแบบหกโมงเย็นแบบเนี้ยรถก็จะเยอะนะฮะแล้วก็ช่วงเช้ามันจะมีตลาดนัดทุ่งหว้าทุกคนวีก็มาแล้วนะของกินเยอะมากไม่ใช่คือวีจะบอกว่าของกินเยอะมากทุกคนเดี๋ยววีจะไปซื้อเค้กช็อกโกแลตในเซเว่นนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ห้องเอ้ยที่บ้านแฟนนะฮะทุกคนหรือที่ห้องนะฮะว่าจะเป็นยังไงเออแฟนไม่รู้นะเมื่อกี้ แฟนวีขับมอเตอร์ไซค์มาใช่ปะ แล้วก็ผ่านเซเว่นบอกว่าจะเข้าเซเว่นแล้ววีก็แกล้งแบบว่าเออไม่เอาตัวเขาจะตัวเขาจะเข้าเข้าห้องน้ำก่อนเพราะว่าวีจะวางแผนแล้วว่าวีจะแกล้งนะครับทุกคน แล้วก็ก็แฟนก็ไป ไปที่ห้องเมื่อกี้ก็วีก็ทำท่าแบบเข้าห้องน้ำห้องน้ำแต่ว่าก็แต่วีก็แบบฉี่จริงนะทุกคนไม่ได้ล้อเล่นนะวีก็ฉี่ตามปกตินะฮะเดี๋ยววีจะเข้าไปข้างในว่าจะเป็นยังไงวีจะไปเอาเค้กช็อกโกแลตนะทุกคน นี่นะทุกคนทารานี่จะเป็นเค้กช็อกโกแลตนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าปฏิกิริยาของแฟนวีจะเป็นยังไงจะน่ารักแค่ไหน แล้วก็อย่าลืมติดตามนะฮะคู่วีด้วยนะฮะน่ารักมุมินะทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันนะฮะ ตัว เขาซื้อเค้ก
กินเค้กตอนเช้าได้ไม่เลย
มาเปิดให้หน่อยเขาซื้อตั้งนานแล้วตัวเนี่ยไอ้นั่นเอง เป็นช็อกโกแลตตัวกินไหม
ไม่กิน
เขาไม่กินแต่ ลองเปิดดูว่ากินได้ไหมเขาอยากกินช็อกโกแลต เออลองเปิดยังไม่เข้าหรอก ช้อนอยู่ในนี้นะ อยากเกรงเลย
อุ้ย บีบช้อนแตก
เอาเอาเอาตรงนี้ เอาคำใหญ่ๆนะ เดี๋ยว อะไรนะ ขออีกคำหนึ่งเลย
พอ พอ
กินเองก็ได้ อืม ตัวมันเลอะ ตัวมันเลอะ ตัวมันเลอะนี่เธอดู เช็ดให้หน่อยเลย โอ้อันนี้มันเลอะเนี่ย
เองเลย รู้เรื่องเล่นเล่นให้รู้เรื่องเล่นให้รู้เรื่อง
ไม่เอาเช็ดให้หน่อย เขาแค่อยากดูปฏิกิริยาของตัว
เล่นให้รู้เรื่อง